นายนนฤทธิ์พิศลยบุตรนักวิชาการอาวุโสด้านนโยบายเศรษฐกิจส่วนรวมและเศรษฐศาสตร์ประยุกต์จาก ทีดีอาร์ไอ ค่ะก็เปิดเผยบอกว่าแผนการเปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่นายกรัฐมนตรีประกาศอันนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายในอุดมคติอยู่พอสมควรนะคะเรียกได้ว่าเป็นกรณีคาดการณ์กรณีที่ดีที่สุดทั้งการควบคุมโรคระบาดการกระจายวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศก่อนเปิดเศรษฐกิจ ที่ผ่านมาค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าอย่างเร็วที่สุดประชาชนร้อยละเจ็ดสิบจะได้รับวัคซีนครบสองโดสในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงจะเปิดเศรษฐกิจได้เพราะว่าเกิดความสมดุลระหว่างการควบคุมการระบาดกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่วนเป้าหมายของนายกรัฐมนตรีที่จะเปิดประเทศและเศรษฐกิจภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันอันนี้ถือว่าเร็วกว่าที่ธปท.คาดการไว้ถึงสี่เดือนครึ่งนะคะแต่ถ้าทำสำเร็จเนี่ยเศรษฐกิจจะฟื้นตัวกลับมา สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาทเลยนับเป็นการฟื้นตัวในภาคการท่องเที่ยวและการจับจ่ายบริโภคของคนในประเทศค่ะ แต่ปัจจัยความสำเร็จและความเสี่ยงของแผนนี้ตัวแปรสำคัญคือวัคซีนค่ะ ทั้งในเรื่องของปริมาณและในเรื่องของคุณภาพวัคซีน ปริมาณแผนการฉีดวัคซีนของรัฐบาลที่จะฉีดเข็มแรกให้กับประชาชนในเดือนมิถุนายนและในอีกสี่เดือนข้างหน้าจะฉีดได้ สี่สิบห้า ล้านโดสหรือว่าคิดเป็นร้อยละหกสิบของประชากรนะคะก็ยังไม่ถึงภูมิคุ้มกันหมู่ที่ควรจะได้ร้อยละเจ็ดสิบรวมทั้งส่วนใหญ่ยังไม่ได้ฉีดเข็มที่สองด้วยค่ะเพราะว่าเมื่อดูตัวเลขแล้วแผนการฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนจะอยู่ที่หกล้านโดส กรกฎาคมถึงกันยาอยู่ที่เดือนละสิบล้านโดสนะคะแล้วในเดือนตุลาคมที่จะครบกำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ช่วงครึ่งเดือนคาดว่าจะฉีดวัคซีนได้อีกห้าล้านโดสดังนั้นมันจะรวมอยู่ที่สี่สิบห้าล้านโดสค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการฉีดในเข็มที่หนึ่งด้วยนั่นหมายความว่ารัฐบาลเลือกทางเสี่ยงที่จะเปิดประเทศในช่วงที่ยังไม่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อระบบสาธารณสุขและระบบเศรษฐกิจด้วยค่ะ ส่วนอีกประเด็นที่ต้องพิจารณานั่นก็คือประสิทธิภาพวัคซีนซึ่งวัคซีนที่ไทยได้รับนั้นทางการแพทย์ถือว่าเป็น secondary วัคซีนที่ประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดไม่ดีนักและเป็นความเสี่ยงที่จะมีการแพร่ระบาดในวงกว้างมีมากขึ้นหลังจากเปิดประเทศและผ่อนคลายให้จัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาเปิดได้ตามปกติ ซึ่งเมื่อดูโมเดลจากต่างประเทศเปรียบเทียบกับการตัดสินใจของรัฐบาลไทยจะไปคล้ายกับการผ่อนคลายในอังกฤษและชิลีค่ะ ทั้งสองประเทศเปิดประเทศหลังฉีดวัคซีนแต่ก็ต้องปิดอีกครั้งก็ทำให้เห็นความเสี่ยงการระบาดในระดับสูงกรณีร้ายแรงสูงสุดก็คือจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่าวันละ เจ็ดพัน คนถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเกินความสามารถของระบบสาธารณสุขไทยเกินความสามารถของแพทย์พยาบาลที่เขาก็ทำงานกันหนักอยู่แล้วนะคะ และขณะนี้การควบคุมการระบาดระลอกสามก็ยังทำไม่ได้ด้วยหากว่ามีเชื้อกลายพันธุ์จากสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์แอฟริกา ก็จะลำบากก็จะทำให้สาธารณสุขนั้นรับมือไม่ไหวค่ะ ทางด้านของนายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่าการเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงไว้ถือเป็นสัญญาณที่ดีและน่าจะเป็นไปได้แต่การบริหารจัดการวัคซีนที่จะฉีดให้กับคนไทยทุกกลุ่มจะต้องเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้เพราะว่าการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะว่าประเทศไทยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะเปิดประเทศเพิ่มเติมได้ในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะคะ